หนังสือเสียงสารคดี สามทศวรรษ สายน้ำและความทรงจำ เขียนโดย ธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง ก๋งหมอ ผู้กล้าไร้เหรียญตราอัศวิน ตอนที่2ปีพุทธศักราช 2482 ฝรั่งเศสซึ่งในยามนั้นเป็นมหาอำนาจทางทะเล และเจ้าอาณานิคม ผู้ครอบครองอินโดจีน คือเวียดนาม ลาว และกัมพูชาไว้ในกำมือ จะประกาศสงครามกับเยอรมนี จึงได้ร้องขอให้รัฐบาลไทยทำสัญญาไม่รุกรานอินโดจีน รัฐบาลไทยตอบตกลง แต่ต้องภายใต้เงื่อนไขว่า ฝรั่งเศสต้องปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดนไทยอินโดจีนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และหลักความยุติธรรมที่สากลพึงกระทำ แต่ฝรั่งเศสไม่ตกลงยินยอม กลับกระทำเยี่ยงนักล่าเมืองขึ้น ด้วยการส่งเรือรบที่มีอยู่ในอินโดจีนมาเผชิญหน้าและรุกล้ำน่านน้ำไทยทางด้านเกาะช้างจังหวัดตราด ด้วยหมายระดมยิงหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออก เป็นการบีบบังคับข่มขู่ให้ไทยยอมจำนน 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 เรือลาดตระเวนลามอสปิเก้ กับเรือปืน เรือดำน้ำของฝรั่งเศสรวม 9 ลำ ระวางขับน้ำรวมกัน 20,000 ตัน เผชิญหน้ากับเรือรบหลวงสงขลา เรือรบหลวงชลบุรี และเรือรบหลวงธนบุรีของกองทัพเรือไทยรวม 3 ลำ ระวางขับน้ำรวมกันเพียง 3,140 ตัน ณ บริเวณน่านน้ำระหว่างเกาะช้างด้านทิศใต้กับเกาะลิ่ม เกาะสลัก และเกาะไม้ซี นับเนื่องจากเช้าตรู่กระทั่งสายของวันนั้น เสียงปืนดังกึกก้องไปทั่วท้องน้ำ กังวานไกลไปจนถึงชายฝั่งแหลมงอบที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ทัพเรือไทยสูญเสียเรือรบหลวงทั้ง3ลำ ด้วยถูกยิงจมพร้อมชีวิตทหารเรือไทยอีก 16 นาย แต่กระนั้นก็สามารถสร้างความเสียหายให้ฝรั่งเศสอย่างหนัก จนต้องล่าถอยไปในที่สุด แล้ว2วันต่อมา 19 มกราคม พุทธศักราช 2484 กองทัพฝรั่งเศสก็ประกาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงไส้ง่อนตอนหนึ่งว่า เราจะลืมเสียไม่ได้ที่จะสรรเสริญการต่อสู้จนถึงที่สุดอย่างสมเกียรติทหารเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาด้วย 17 มกราคมของทุกปีจึงถูกกำหนดเป็นวันกระทำพิธีสดุดีและบำเพ็ญกุศลให้ข้าราชการและทหารของกองทัพเรือที่เสียชีวิตในการสู้รบทั้งจากกรณียุทธนาวีที่เกาะช้างและทุกเหตุการณ์สำคัญของราชนาวีไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดตราดประชาชนทั้งชาวแหลมงอบและนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างประเทศจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนเรือรบเพื่อร่วมขบวนไปทำพิธีลอยพวงมาลาคารวะดวงวิญญาณลูกประดู่ผู้หาญกล้าในยุทธนาวีที่เกาะช้างณจุดเรือจมกลางทะเลแห่งหมู่เกาะช้างอันสงบเงียบ เสียงเพลงวอลต์นาวีดังก้องอยู่ในห้วงแห่งความคิดคำนึงขณะที่เสียงแตรแห่งราชนาวีไทยเพื่อแสดงคารวาลัยแด่ดวงวิญญาณผู้พลีชีพแผ่วพลิ้วกังวานไกลเนิ่นนานเป็นนิรันดร์ แต่สำหรับก๋งหมอนี่เป็นเพียงเสียงที่ปลุกเอาความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตหวนคืนมาให้แกได้ภูมิใจอยู่เงียบๆคนเดียวเท่านั้น